สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ช่องของครูอุ้มพาพี่พาน้อง เฮ็ดแนวกินครับมื้อนี้ เว้นจากการดูปูนะครับ เพราะช่วงนี้โรงปูกำลังปรับสภาพน้ำนะครับ คันมีความคืบหน้าจั่งใดครูอุ้มก็สิ แชร์ประสบการณ์ลงช่องคือเก่าล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้ครูอุ้มเลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีการ ต้มตีนไก่นะครับ ต้มตีนไก่สูตรครูอุ้มนะครับ นี่พี่น้องตีนมีแต่ตีนใหญ่ครับแต่แซ่บขนาด กินตีนครับกินตีนวันนี้กินตีนนะครับ นี่ครับเตรียมไว้เรียบร้อยมาเครื่องครับพี่น้องบาดนี้ นี่ครับเฮ็ดเอาเจาะเลยพี่น้องเด้อเฮ็ดตำอยู่หอครับพี่น้อง นี่ครับอันแรกคือ นี่มะเขือเทศนะครับหั่นเรียบร้อยอันนี้สูตรครูอุ้มเด้อครับนี่ ต่อมานี่ครับข่าครับ ข่าซอยบางๆอึดจักหน่อยพี่น้องช่วงนี้ข่าครับ นี่ พริกแห้ง นะครับ พริกแห้ง ครูอุ้มใส่หกหน่วยเจ็ดหน่วยก็พอพี่น้องเด็ดไว้เรียบร้อยครับ ใส่หลายกว่านี้บ่ได้ครับมันเผ็ดครับพี่น้อง นี่แล้วก็นี่มะขามเปลือกนะครับส่วนตัวนี้จะเป็น คนอร์ต้มยำนะครับ นี่ก็ใบกะเพราครับพี่น้อง ต้มไก่สูตรครูอุ้มใส่ใบกะเพรา มาครับพี่น้องขั้นตอนสิเป็นจั่งใด มาชมกันครับรสชาติหน้าตาสิเป็นจั่งใด มาเบิ่งกันครับมื้อนี้ มาครับพี่น้องมา เบิ่งวิธีการต้มตีนไก่นำครูอุ้มครับ นี่ครับพี่น้องครับ ตั้งหม้อน้ำเดือดๆนะครับนี่หม้อเดือดแล้วครับ ใส่เครื่องลงเลยครับบัดนี้ อ่า มะเขือเทศลงไป มะเขือเทศลงไป ตามด้วยข่าครับ ปกติครูอุ้มสิใส่ตะไคร้นำเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่มีตะไคร้ครับ แล้วก็ พริกครับ พริกครับพริก มะขามเปลือก แล้วก็ คนอร์ครับ นี่ครับพี่น้อง ส่วนใบกะเพรานะครับครูอุ้มสิใส่สุดท้ายนะครับหลังจากไก่สุกนะครับ ก็ให้เครื่องหอมๆจักหน่อยก่อนพี่น้องบัดนี้ แล้วก็ตามด้วยไก่ครับบัดนี้ นี่ครับ ไก่ลงไป รอให้ไก่สุกประมาณยี่สิบนาทีนะครับปิดฝาหม้อ ปิดฝาหม้อไว้ครับบัดนี้ นี่ครับพี่น้องโอ้ยหอมขนาดครับ ยี่สิบ นาทีผ่านไป หม้อกำลังฟดครับพี่น้อง วันนี้ครูสิพาปรุงนะครับเอาเกลือด้วยครับนี่ เกลือหยอดจักหน้อย ตามด้วยผงชูรสครับ นี่ผงชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยน้ำปลากะเอาเด้อครับพี่น้องเด้อตบท้ายด้วยรสดีจักหน่อยครับ นี่โอ้ยพี่น้อง ต้มไก่สูตรครูอุ้มครับ หอมขนาดครับซิมจักหน่อยก่อนนะพี่น้องเข้าท่าครับแซ่บครับแซ่บ ตบท้ายด้วยใบกะเพราครับ นี่เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หอมๆแต่แซ่บต้มตีนไก่สูตรครูอุ้มนะครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดลองเบิ่งอยากกินเนี่ย จัดได้เลยครับ ตามสูตรครูอุ้มนี่แหละสูตรกะพี่น้อง นี่ครับจั่งใดก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์แซ่บๆนำกันครับ มื้ออื่นครูอุ้มสิพาเบิ่งปูเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้า สวัสดีครับ
Motion Elements. Motion Elements.